ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมียูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เป็นไก่นาตาฟางเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไก่นาตาฟาง เฮาสิลาบสู่พี่สู่น้องกินแซ่บๆ โดยพรานทือเจ้าเดิมเจ้าเก่าพี่น้อง รับรองดุเด็ดเผ็ดมันกันแน่นอนพี่น้องเอ้ย นะ โตย่อมๆ ได้มาตัดหน้าตาใดพุ่นละ มันหลงมาจังใดบ่าวมีก็บ่ฮู้ เดี๋ยวเฮาสิลาบสู่กินพี่น้อง พี่ๆ เลย ไปซื้อผักเตรียมตนเตรียมตัวเด้อ พุ่นพรานทือเฮาก็ได้ เดี๋ยวบ่าวมีไปซื้อผักก่อนพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปเบิ่งในหม้อในแหกมีหยังแหน่ เอา เฮาก็คั่วอย่าไปตอด บ้า ไก่ซุ่มนี่เป็นปอบเป็นเป่าบ่ โอ้ มันคั่วซี้นออกแล้ว ส่วนนี้สิต้มบ่ครับ ส่วนนี้สิต้มพี่น้องผม โดยพรานทือของเฮา
ใส่ตื้มกันตัว
ใส่ตื้มกัน ต้มใส่ตื้มกัน ทั้งที่ฟักใส่ตื้มกันอยู่ โอ้ เป็นการต้มพี่น้องผม
นี่คือเขาแล้ว
จึงว่าข่อยว่ามีดเจ้าคือตาย้าน กูเที่ยวเฮาใส่มีดบ่เข้าพี่น้อง
เข้าบ่
เข้า เข้า เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งหม้อก่อนพี่น้องผม เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งหม้อก่อน หมู่นี้เสร็จบ่าวมีเบิดนั่นละนั่นน่ะ
เอาลงหม้อแล้ว
เอาลงแล้วบ่ โอ้ นี่ซุ่มสิลาบพี่น้อง ต้มใส่น้ำปลาแดก บ้า สุดยอดพี่น้องผม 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 ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม กับบ่าวมียูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเอง เพิ่นไล่ขาบ่าวมีไปซื้อผักว่าหั่น ก็เลยซ่าบาดขั้นตอนการคั่วการใดก็บ่ต้องเห็นหลายดอกเนาะพี่น้องเนาะ หาเอาเฮาจะซ้ำนี่นาที่พอดี แล้วก็เลียนไปซื้อผัก น้องพรก็มี บักใหญ่ อ่ะ นี่ ข้าวคั่ว ผักหอมล้างแล้ว ผักหอมล้างแล้ว เดี๋ยวแซ่บแน่นอน เพราะว่าเฮามีลูกโดดพี่น้อง เฮามีลูกโดด เฮามีกระเทียม เฮามีลูกโดด แล้วเฮาที่สำคัญเฮามีนี่ ใส่ได้ทุกสถานการณ์เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ได้ทุกสถานการณ์ อ่ะ ไป ก่อนอื่นกะมาคุยกันก่อนเลี้ยงแอวบ้ามีกะ ถามโอเคบ่ก็โอเคแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่ากะ นั่งโดนๆกินข้าวยังสิกาวากินข้าวอิ่มมันอยากอยู่จังหน่อยมันอยากแป๊บแป๊บแต่ว่าบ้าสำหรับบ้ามีถือว่าเศร้าแล้วเพราะว่า ต้องขอบคุณแรงใจของพี่ของน้องทุกผู้ทุกคนทุกผู้ทุกท่านที่ส่งมาให้เลยครับเด้อ ถือว่าบ้ามีเศร้าแล้วล่ะครับ ขอบคุณครับ เอา อิหยังล่ะนะ ต้มน้ำ หอมหอมกินปลาแดกบาดอันนี้เพิ่นสิต้ม อันนี้เพิ่นสิต้ม ต้มนี่ก็สดโล่งแล้วพี่น้องผม ต้มแบบสดโล่งเนาะครับเนาะพานเธอ
คักโพดแล้ว
หายไปไสก่อนที่ไอ้นี่ ไปโดน
โอ้ค่ายากต้องเบียด
ค่ายางน้ำเวียกบ่ได้ออกมาหาพี่หาน้องค่ายากน้ำเวียกว่าซั่น ไป บาดนี้อยู่แล้วเฮ็ดหน้าแล้วพี่น้อง
น่าจะอาทิตย์ก่อนเนาะ
ครับเฮ็ดหน้าจักอาทิตย์ก็แล้วแต่ผ่านถือแล้วครับเฮามีภาระจำเป็นเฮาไปก็บ่เป็นหยังแล้วมันอีหยังอยู่ในนี่บ้ามีสงสัยพี่ นี่ก็ไก่คือกัน นี่ก็ไก่คือกันพี่น้อง เอาไปต้มกินบ่ โอ้หนึ่งปลาตัวบักยักษ์เลยพี่น้อง หนึ่งปลาตัวบักเอบบักใหญ่บักยักษ์เลยผ่านถือ บ่กิน มึงยังกินจังสีบ่กินคิดอยากกินไก่พี่น้องผมเอาไก่มาขาเสย แปลกเด้เจ้า อ้าว ผ่านถือว่าสุกแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดบาดปง โอ้มันจังจับได้แท้เล็ก โอ้ยนี่ โอ้ บ่แซ่บให้ว่าป่วยบาดเพิ่นสิต้มเด้บาดพุ่น เพิ่นสิต้ม ได้การเลยพี่น้องคนตัวนี้นะ ใบซ่าบ่ ต้มใส่ซ่าน้ำอยู่บ่ยังต้มใส่แนว
ใส่อันจ้ะ ใส่บ่
ใส่ เดี๋ยวไปเด็ดเอาก็ได้
บ่มีอยู่อันแห้งมัน
ว่าโอ้ แห้งเป็นหัวเลยบ่ ใส่พี่น้องต้ม มันสิต้มไก่ เนาะมันจูซ้ำนี่ก็พอเพียงพอแล้วแล้วว่า จังได้ต่อละพานเถอะ อุ้ย ตาย อิหยังล่ะพี่น้องว่านี่ นี่แล้วเฮาสิต้มใส่ปาดหม้อเดียวใส่หลายปานนี้ มันจังบ่ยากแม่นบ่
ใส่ลงไป
ใส่ลงไปสมุนไพร รวมด้วยช่วยกัน มาพี่น้องผม ว่าเพิ่นสิซอยลาบบานพี่น้องซอยลาบเย็นเดี๋ยวก็ได้กินพี่น้องผม ของแท้แน่นอน เป็นใบขามพี่น้องผม ใบบักขามอ่อนเฮา
คักบ่
คักบ่ล่ะพี่น้อง โต ใบบักขามอ่อนเฮา สิใส่ต้มนี่
ไก่ใส่ใบขาม
ส่วนนี้เฮาสิซอยวาบ ซอยวาบแซ่บๆพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดคุณพ่อ ถามคุณพ่อเป็นจั่งใด
เป็นหยัง
ลาบไก่ครับลาบไก่แซ่บๆสู่คุณพ่อกินแม่นบ่
เอ้ยก็คักปานหยังล่ะ
คักปานหยังเนาะครับเนาะคักปานหยังเลยคุณพ่อน้อยของเฮาว่าไก่ผู้ใดล่ะอยู่นี่
ไม่ให้พ่อนี่ฮะ
โอ้ไก่พ่ออดสวาใจตุ้มๆต่อมๆถามพานทื่อเพิ่นว่า จักเอามาแต่ไสน้ำทงนั่นล่ะว่าซั่น คิดย้าน
มาแต่หน้าพุ่นล่ะเนาะ
รัตนาพุ่นแล้วเนาะครับเนาะวัสวาเนี่ยคุณพ่อน้อย คุณพ่อน้อยเป็นพ่อของพานทื่อนะครับเด้อนี่พ่อของพานทื่อเชี่ยวชาญทุกอย่างพี่น้องการหาอยากหากิน แต่ว่าคู่มือนี่ทิมเขียวเล็บไปแล้ว โดนๆจังหา อ้อม ใส่ซ่าหลายโพดพี่น้อง
เฮ้ยอะไรดอก
เขียวตามสีซ่าเลย น้ำซุปเที่ยวนี้ มันสิเข้มข้นเกินไปแล้ว
แม่นบ่
ครับ
ใส่มะขามกันนะ ใส่ขามเปียกนะ ไม่หน่อยไปใส่บ่ไปทงบ่ฮะ
วันเกิดบักเบียนเด้
ไปทง
เดี๋ยวนี้ทวงหุ่นตัว
อ่อน ลกให้ได้เห็นมันต้นกองมาดูมาบ่
คันคนลกไข่มันมีกามันก็ดีนะ
พดแล้วเนาะ
พดแล้วครับ
นี่
นี่ คักบ่พี่น้องผมคักบ่พี่น้องผม หัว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 พันทื่อ ลอยได้การ เดี๋ยวจัดไปพี่น้องเดี๋ยวจัดไปเดี๋ยวจัดไป ลาบเฮาก็ลาบใส่กะละมังนั่นล่ะพี่น้องซอยแล้ว อันนี้ใส่ต้มมันก็สุดยอดคักยิ่งแล้วนั่นใส่ลาบ เป็นจังใดล่ะพี่น้องเอ้ย บามีสิ ส่วนเอาแตอนไตนั่นล่ะ แม่นครับซอยแล้วเฮาก็ถิ่มลงกะละมังคือเก่าพี่น้องเลย ขออนุญาตบาดคำก่อนต่อพี่น้องผม แซ่บ กินข้าวนี่หรอกจำแก้วพอดีเลย
แม่นบ่
ลาบหัวมันละพานเถอะ
ใส่เชียงจังหน่อยก่อน
ใส่ผักในหม้อก่อน เอาเลย ครับผม ใบมะขาม ใบมะขามอ่อนพี่น้องผม คนแล้วก็ปิดไว้ สุดยอด บาดมันนี้เฮาบาน นะ คนลาบกันเต็มๆพี่น้องผมลาบไก่ คนกันเต็มๆเอาจัดไป ยังเนี่ย ขัว พริก น้องพ่อขมขมพี่น้อง น้องพ่อนขมขมพี่น้อง ใส่ผักลงไป สู้รสใส่ลงสู้รส
ใส่แล้ว
สู้รสใส่แล้วพี่น้อง ที่ว่าเอ๊ะคือลาบว่าใส่สู้รสบ่แม่นเด้อครับเด้อ ใส่เฮาใส่แน่นอนพี่น้อง
พอ
บ่ต้องซิมบ่ต้องปรุงเพิ่มใดๆทั้งสิ้นคนผู้นี้ ให้มันหูไป ใส่ดิ ขวากะละมัง โป่งเปงโป่งเปงมันจึงขายดีเพิ่นว่า กะละมังแตกมือละ8ใบบักพริกลูกโดดลูกโดดพี่น้อง
คนเดียว
มีลูกโดด มีลูกโดดเนาะครับเนาะ ไง ซีมเบิ่งกันนะ โอ้ยต้มกระป๋องแล้ว
ป่งเนี่ย
สุดยอดแล้ว ออกมาลุยพี่น้อง แซ่บ สูสีกับลาบงัวเลย ตาเอาไปพูดรถเนาะแม่นบ่
ต้นแล้ว
อ่ะ บ้าไปสิย่อนี่ไป น้ำเกินเชียวพี่น้อง น้ำเกินเชียว ยิ้มมุยมุยอยู่ ก็ย้อนว่าเด้อเป็นหยังผ่านถือจังอารมณ์ดี ไป มาคุณพ่อ ของเขาอยู่พุ่นอยู่บ่ พี่คุณพ่อเอ้ย ใส่ ผ้าเพื่อ เอาไก่ตัวนี้นี่กันนะเย็นนี่มันเป็นอีหยังไก่ตัวนี้เย็นนี่ <laughs> ไก่เฟียมมี โอ้
โอ้โหติลองมึงดู
ใส่เบิ่งน้ำต้มซุปก่อนพี่น้องเขียวลืมๆอยู่ เบิ่ง ได้แต่กินอันเดียวเด้อผ่านถือเด้อ
ฮะ
ได้แต่กินอันเดียว
แม่นอยู่บ่
แม่น
ยังใส่บ่หลาย ใส่หลายเด้อ
เอ้ยกินมือเรามึงกัน
ลองเบิ่งว่าเสีย เป็นจังได
คืออยู่
โอเคบ่ คุณพ่อ
คืออยู่เว้ย
ซื่อๆอยู่ โอ้ แข็งคักแล้วพี่น้องคันแนวนี่ถือว่าแข็งคักแล้ว กินได้เด้อนี่หมูนี่ หยิบกิน
สมพอดีนะ
ได้การ
สมตัวนี้ เอาไหม
กิน สาวเอาลาบไก่พี่ดอกพี่น้องเลย โอ้ นะ เริ่มไปไหน
น่าฟัง
เมนูอะไร ทำอะไรกิน
ต้มไก่
ต้มไก่บ่ อืม
คือ สดน้ำแล้วคันแนวนี่พี่น้อง ใส่กันนะจอพุ่ง บักคอไอ้ปลาไอ้นี่คุณพ่อหน่อยเฮาก่อนนะ โอ้
ไม่ฟังกินไป
โอ้ยกินแล้วปูกินข้าวปุ้นแล้ว
เทศกาลวันเกิดเด้มื้อนี้ก็มื้อวาน
เออ ตรงนี้เนี่ยนี่ข้าวปุ้นบ่
กินกับปุ่นก็อิ่มเลย
อิ่มแล้วเนาะข้าวปุ้นก็บ่พอติ๋วเลยอะนะอิ่ม
สดน้ำสิใช่
ต้มไก่หน่อยไปยัง
บ่เลย
โอ้ปูไก่ปูว่ะ อย่าบอกนะว่าไก่ตัวนั้น ไก่ตัวนั้นป่ะ ม่วนเอามันจนได้เนาะ
ของบ่ได้ซื้อบ่ได้ขายก็วนเอาหั่นล่ะ
ลำมัน ขายกินตัวเดียวนะ
หมาก็เป็นตัวใหญ่อยู่ส่วนนั้น คือเฮ็ดเพชรเห็น
เฮ็ดอยู่ นี่ฮะบาด
ผมอำนำอ่ะ หาย ไม่ได้หอม โอเค ฮะ จ้ะ โอเคจ้ะ จวดใช่ปะ
ยังจวด
ลาบ
ปวดนะ
เอาพริกดิบมันต้องคมอำลำมันสิบ่
เราต้องมา ผมเจ้าเน่า
ว่าในลาบหัวว่า คมอำลำ
ปุ่นเลยเนาะ
มา
น้ำเย็นทำนี้พอดี
มา
กินไรกินแล้วแซ่บ
เผ็ด
ทำนี้พอดี ยืมโต๊ะพอ
ติดใจได้ผ่าน
ยืมโต๊ะพอแฟนนี่จะข่าวก็นะเฮ็ดแนวกิน เฮ็ดที่ไหนเฮ็ดอยู่นี่บ่ เฮ็ดได้
มันเข้า
ผู้ชายยังเบิ่งไปกันจักโมงไปลงไปพุ่น ต้องเฟรมนี้แน่มาค่ะ
มันบวกไปหน้าบ่
แม่แล้วเขามาแล้วเขาไปแวะหาอยู่ค่ะ
บ่เฮียนนี่ตื่นไหม
อืมเขาก็ออกไปว่าค่ะ อืมแม่ขี้ออกไปเบิ่งกายอยู่เลย
บ้านอยู่
เห็นกาเสียเลยบ่
หืมง่ายเขาเจ้ามันหลวเขาเจ้ามาบ่ครับ
อืม มาเลยไม่แพ้ออกไป เอามาไปเอาเขาจะเอามาเอา ไม่อยากได้อะไร โอ้น้ำใส่อยู่บ่เนี่ยใส่อันนั้นอยู่บ่
หลาย
เอาอยู่นี่บ่
นู่นนี่แมนเพิ่นสีดำๆ
บ่เอาอยู่นี่บ่
อืมไม่ถุง ตายใส่สี
มันก็คอแห้งแล้วอ่ะ
อืม
มันใส่ร้าย
เออยังกองกินยังแห้งยากเยอะ ให้นอนตบ ลงไปจุ่มใกล้ละ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่การตามพี่น้องผมพี่จีไหมนะ
ตกแรงมากอุ้ยเสียงเหมือบเสียงว่ามวน
เอามือ
ก็สบายพี่น้อง
เอาเต็มเต็มมากกันทีพีชครับพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับกับน้องปอยคนสวยลาบไก่ครับผู้นี้บ่สวยบ่มีผู้สวย ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม อืม
นี่มาถึง
ตกแรงมากข้อแห้งเนาะเดี๋ยวดูกินนาอยู่เบิดเขื่อน
ง่ายลองเบิ่งสีเจ้า
อุ้ยใส่ร้ายโคตรมือเลยนะ
นี่ใส่
นี่ยังเฮ็ดจื้อบ่ได้ต้มยังมือเลย
อืม